คุณชอบเป็นคนอื่น
สวัสดีค่ะ
จริงๆคุณอยากทำอย่างนี้ใช่ไหม
พบกับวารุณีอีกแล้วนะคะ วารุณีพาหนีเที่ยวไปไหน วารุณีพาทุกคนหนีเที่ยวมาดูธุรกิจใหม่นะคะ
เราไม่เคยบอกนะ
วารุณีคิดว่าธุรกิจนี้เนาะน่าสนใจ เพราะว่าเป็น
อร่อยไม่ดีกว่าพี่
งานที่
จริงเหรอ
ง่ายๆเนาะสำหรับใครที่ชอบ ไข่เจียวก็ยังได้เลย
จะเชื่อไหม
อันนี้ก็วารุณีพามาดูไข่เจียว แต่ไม่ใช่ไข่เจียวธรรมดาทุกคน
จะให้เราเชื่อดูไม่ได้แน่นอน
ไข่เจียวนี่เขาเอามาทำขายเลยนะ เป็นขายดิบขายดีในตลาดเลย
มันไม่เคยความ
เขาทำเป็นไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ ใช่ ไข่เจียวที่จากทอดปกติเนาะ ก็เราก็เพิ่มมูลค่าได้โดยการ มีเครื่องให้ ผู้บริโภคได้เลือก เห็นไหมลูกค้าได้เลือก มีเครื่อง เครื่องเยอะแยะมากมายแล้วก็ทำถ้วยน้อยๆมา
ปล่อยเข้าไปนะทีทองนะปล่อยเข้าไป
เป็นบุฟเฟ่ต์เครื่องทุกคน ตักคุณตักลงไปใครที่ชอบเครื่องไข่เจียว ใส่ไข่ อ่า เลือกเข้าไปค่ะ มีเครื่องมีหลายๆอย่างเลย นี่เป็น เป็นยี่สิบสามสิบอย่างเลยทุกคน เสร็จแล้วเขาก็ เลือกหนึ่งถ้วย บุฟเฟ่ต์เลย เราจะตักเท่าไหร่ก็ได้ให้มันเต็มถ้วยที่เราเขาจัดไว้ เสร็จแล้วก็เอาไปให้เขา เขาก็จะ เทลงไปคลุกกับไข่ที่ เขามีเสร็จแล้วก็ลงไปทอดในกระทะ
นี่พี่ลูกกอล์ฟ
แล้วก็ราดข้าวให้เรา
ไอ้ทีมันจะมาแน่ๆใช่ไหมคือสองชั่วโมงแล้วนะ
อาหารง่ายๆ
ครับ ขาดอีกไปถึง
เพิ่มรายได้ให้เรา
เขาทำอะไรวะพี่ดูดิทีมงานไม่อะไร
ไข่เจียวทรงเครื่อง
ใจเย็นนะเบสเดี๋ยวพี่จัดการให้
จากจะทรงเครื่องธรรมดาเราก็มาเปลี่ยนเป็นไข่เจียวบุฟเฟ่ต์แล้วทุกคนเนาะ
ใจเย็นใจเย็นได้พี่
มีเครื่องหลากหลายเอามีวุ้นเส้นมีปูอัด
เขาเป็นคนข้างหน้าแล้วเบียดมาพอดีบ่อยๆ
แม่ค้ามีดร้องร้องลำตัดอีกแล้ววันนี้แม่ค้ามีด
มีแครอทมีข้าวโพด โอ้ย
พี่จะสบายใจมากเลยใช่ไหมครับ
หลากหลาย ที่สำคัญทุกคน นี่ ร้านนี้เขาแถมน้ำพริก กะปิหนึ่งถ้วย แถมน้ำซุปอีกด้วย นี่ ใครๆที่อยากจะเพิ่มรายได้เนาะ หรือว่ามองหาอาชีพใหม่ๆ ก็อย่าลืมนะคะ ไข่เจียวบุฟเฟ่ต์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะนำมาทำประกอบอาชีพของเราได้เนาะ
จริงๆ
ไปขายตามตลาดนัดหรือจะเปิดร้านขายก็ได้
ใช่ไหม พี่ได้ไหม
ไข่เจียวบุฟเฟ่ต์
พี่คุยข้างบนได้เลยพี่คนใหญ่
อาหารง่ายๆที่อร่อยแสนอร่อยเนาะ
โทษทีครับ
ใครๆก็
โทษทีครับโทษทีครับ
ทานเนาะไข่เจียวบุฟเฟ่ต์
โทษทีครับพี่
ก็จะมีข้าวหนึ่งจานปุ๊บ
นี่พี่ สาม
แล้วไข่เจียวบุฟเฟ่ต์ที่เราตัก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 ทุกอย่าง
บ่อยๆไม่ดีนะ
เขาก็จะทอดเป็นไข่เจียวให้เรา
พี่
เหลืองหอมกรอบอร่อย ค่ะ ใช
ไปเลย่ ไปเลยทำไปเลย
ใครที่มองหาอาชีพใหม่ๆ นี่ก็เป็นหนึ่งอาชีพหนึ่งทางเลือกเนาะทุกคน
มาแล้ว
ใครที่ อยากจะรู้ว่าวารุณีจะพาไปดูอะไรไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามและกด กระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้วารุณีนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับวารุณีก่อนใครๆ วารุณีจะไปเที่ยวที่ไหนคุณก็จะได้รู้ก่อนใครๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ ช่องวารุณีหนีเที่ยวค่ะทุกคนสำหรับวันนี้วารุณีพาไปนั่งกินไข่เจียวร้อนๆก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่เจียวบุฟเฟ่ของวารุณีค่ะ ขอบคุณค่ะ